ชาวบ้านเขาก็กินกัน
ต้องมาช่วยดักตรงนี้ไหม
อ่าพี่ยืนยืนนิดนึงแต่ผมว่ามันออกไปได้ ผมคิดว่า
ออกได้มันมันมันทะลุกระถางมาได้
จริงป่ะ หรอแต่แต่ให้มันอยู่อย่างนี้ดีแล้วพี่ไปเลย
ทำไมมันเชื่องขนาดนั้น
ไม่เชื่อหรอพี่
ใช่ไหมมันมันมันไม่ไปเห็นไปไหน
นี่ปลาต้องคอยดักไว้
หมอตาไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ก็ตามองไม่เคยเห็นเลยทีนี้
เราต้องคอยกันตรงนี้ อ๋อจับเลยเลยครับ
จับเลยครับ ใจเย็นๆ เป็น งูสิงครับลายจะเห็นชัดเจนเพราะ นะครับลักษณะตรงช่วง เกล็ดเขาครับและลายเขาจะเป็นตารางเห็นชัดเจนครับ ตัวใหญ่ครับ เพราะปกติสิงตาโตจะตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ที่จับได้ก็ประมาณเกือบเมตรครับ อ่าประมาณแปดสิบเซนเจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนแต่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ผมว่ามันเริ่มรู้ตัว
อืม
เดี๋ยวจะจะค่อยๆจับครับด้วยความนิ่มนวล
ธรรมดามันเปรียวหน้าดู
เปรี้ยวครับเปรี้ยว
นี่ขนาดนี้มันยังไม่ไปก็แสดงว่าโอ้โหมันเชื่องมาก
สองตัวครับ
ฮะ
สองตัวพี่เหมือนมันผสมกัน ใช่ครับได้ สองตัวพี่ นี่ได้สองตัวครับสิงตาโตสองตัวว้าวสุดยอด นี่ครับ สองตัวสองตัว
มาแล้ว
เป็นสิงตาโตครับสองตัวครับตัวผู้กับตัวเมียอยู่ด้วยกันกะ ช่วงนี้ครับมัน ช่วงผสมของงูหลายๆชนิดครับตอนแรกผมคิดว่านึกว่ามันมีตัวเดียวพี่ปรากฏว่าเห็นหางแล้วเอ้าทำไมมันมีสองหางเราจับมาหางหนึ่งแล้วทำไมมันมีอีกหางหนึ่ง อันนี้ตัวเมียครับน่าจะเป็นโตป่ะตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้เนี่ย ตัวเล็ก นี่ครับนี่น้องอยู่นี่ นี่ครับ นี่ครับงูสิงตาโตครับไม่ค่อยเจอนะครับส่วนมากจะเจอเป็นสิงหางลาย ก็จริงๆเจออย่าไปทำร้ายดีกว่าเพราะจริงๆงูพวกนี้เขากินหนูครับช่วยดูแลนิเวศของเรา สวยครับตัวมันวับเลยครับ นี่ตัวเมียอยู่นู่น ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่ถอยไปนะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะค่อยๆเอาออกแล้วพี่ถอยไป นี่ให้ดูครับสองจริง ดูนะพี่ถอยนะมองฝั่งนี้นะอ่ะพี่ดูเห็นไหมพี่เหมาะด้วยครับคือมันเป็นสวนนะครับแล้วตรงนี้น่าจะเป็นจุดหลบเขาได้ นะครับเขาก็เลยไปซุกตรงนู้น
ครับ
นี่ครับน่ารักน่ารัก ตัวไหนเดี๋ยวผมจะใส่กระสอบนะครับ ไปแล้ว นี่ได้สองตัวเลยครับ ทีนี้พี่ดูครับนี่เห็นไหมสองตัวตัวผู้ตัวเมีย
อืมคู่เลย
นะครับโอ้ขอบคุณที่ไม่ตีมันนะพี่
ครับผม
<laughs> มีอะไรพี่แจ้งดีกว่า
ครับผม
ครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ